ครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเนาะ เส้นทางลัดไปเขื่อนอุบลรัตน์พี่น้อง จากชุมแพจากหนองเรือจากดอนโมงนะครับ ไปเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ เส้นทางลัดไปเขื่อนอุบลรัตน์กะใส่ ทางหลวงชนบทขอนแก่นสองศูนย์หกสามนะครับสองศูนย์หกสาม นะครับเข้ามาจาก เข้ามาจากดอนโมงนะครับทางชุมแพดอนโมงกะ มาฮอดป้อมตำรวจทางหลวงนะครับ เลื่อนดอนโมงมา นิดเดียวนะครับฮอดป้อมตำรวจทางหลวง แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ เห็นพระพุทธรูปทั้งขวามือองค์บักใหญ่ นะครับ ชะลอเลี้ยวซ้ายเลยนะครับออกมาสองศูนย์หกสามนะครับ ก็สิไปแล่นตรงไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆ นะครับเส้นนี้ อ่าผ่านอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับผ่านอุทยานแห่งชาติน้ำพองแต่ ถ้าอยากไปอุทยานแห่งชาติหินช้างสีก็ได้นะครับไปได้เบิด นะครับสามารถ เชื่อมต่อได้เบิด เขื่อนอุบลรัตน์ก็สิอยู่ประมาณสามสิบแปดกิโลนะครับสามสิบแปดกิโล จากนี้ไป นะครับแต่ทางแยกเข้ามาเนี่ย สามสิบแปดกิโล อันนี้แล่นเลาะฟังเคลื่อนไปเรื่อยเลยเด้อพี่น้องเนี่ย เส้นนี้นะครับแล่นเลาะฟังเคลื่อนไปเรื่อยๆ ถนนดีพี่น้องเนี่ยพระเจ้าเฮ็ดถนนดีเลยนี่ปีนี้พูดน่ะตีฮอด เส้นขอบเส้น อิหยังสองเส้นสามเส้นพุ่นน่ะ เฮ็ดดีคักอยู่ ครับตรงไปเรื่อยๆนะครับตรงไปเรื่อยฮอด วัด พญานาค วัดฝายพญานาควัดอีหยัง เนี่ยข้ามสะพานไปนี่นะครับ ข้ามสะพานไปก็เป็นสามแยกนะครับ ก็ต้องเลี้ยวขวานะครับให้เลี้ยวซ้ายนะครับวัด วัดป่าฝายพญานาค นะครับ สามแยกข้างหน้าเขานี่ คันเลี้ยวขวาก็สิไปอุทยานหินสังสีก็ได้นะครับเส้นใกล้ๆ แต่เราบ่ไปเราเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายออก เดี๋ยว เส้นบ้านหนองแสงนะครับเส้นบ้านหนองแสงบ้านนาฝายบ่ต้องไปนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเส้นบ้านหนองแสง เลยไปสัก อ่าประมาณร้อยสองร้อยสามร้อยเมตรนะครับสามร้อยเมตร ก็สิเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเนี่ยตามป้ายบอกเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยสามสิบสามกมเนี่ย นะครับข้างหน้าเฮาเนี่ยเลี้ยวขวา ตามทางหลวงแผ่นดิน สองศูนย์หกสามคือเก่า นะครับสองศูนย์หกสามนี่เขื่อนอุบลรัตน์ ขวาอย่างเดียวนะครับ เนี่ยอุทยานแห่งชาติน้ำพองสิบสามกมประมาณนี้เลย นะครับ นี่เส้นเดียวนะครับไม่ต้องย่านหลงนะครับ ก็หลง หลงยากอยู่ ถนนดีปีนี้ ปรับปรุงได้ดีอยู่ พอมือเขาก็เห็นผู้ น้อยๆนะครับผู้น้อยๆต่ำๆดอก ผู้บ่สูง ซ้ายมือเขาก็สิเพิ่นน่ะแล้วเห็น ป่าเขาป่าน้ำเดี๋ยวไปไกลๆก็ เห็นน้ำเขื่อนแช่งพังอยู่พี่น้อง ฝนตกดีเลยปีนี้ โอ้รถหลายความไกลโอ้ น้ำเต็มทงเต็มตาอยู่ โอ้เมลอน เขาบอกคนมือขายขายวันที่เท่าไหร่ เส้นนี้ไปหนองบัวลำพูก็ใกล้นะครับเก้าสิบเก้ากิโล เนี่ยมาธุระแถวดอนม่วงแถว นู่นนี่นะครับ มาเส้นนี้เลยนะครับใกล้คือกัน แล้วเลาะ ชมวิวริมเขื่อนไปเรื่อยๆ ไปได้ไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นน้ำเขื่อนเลยพี่น้อง แค่พังๆอยู่
เอามาทางนี้
อืม
ว่าถ้ามาถ้ามาทางนี้แล้วถ้าพ้อหม้องหยอก มอ ทล ถามให้แหน่เด้อ ถามเบิ่งว่ามันเก็บได้จักมื้อ ถ้ามาวันอาทิตย์สิมาเอา บ่เคยได้
ขวามือเราก็ภูเขาพี่น้อง ข้างหน้าเราก็ภูเขา ซ้ายมือเราน้ำเขื่อนทุ่งนาน้ำเขื่อนบ่ น้ำแดงแจ้ไว้ตอนนี้ น้ำแดงลง มันมีเกาะคู่
เขาเฮ็ดหยัง
สา จังหวะ ย่าลอกน้องไหม
<coughs> เฮ็ดทางอิหยังไปนี่
ลอกน้องบ่ น้องอีเลีย งบประมาณหลาย
ลอกลอกหนองจั่งใดอยู่กับหนองอยู่ สิได้ลอก
เอ้า ก็ลอกแล้ว มันน้ำเลิกกว่าเก่าเด้หม้องนี้มันตื้นเด้
บ่ มันเลิกอยู่แล้ว น้ำท่วมอยู่แล้ว
เห็นบ่ล่ะ
เชื่ออีหยัง
ฮอดบ้านผือเด้อ เอาฮอดบ้านผือแล้วมาฮอดไวแท้ บ้านหนองผือ ฮอดบ้านหนองผือนี่ก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวขวาก็พู้นล่ะขึ้นไปตลาด คำหญ้าแดงบ้านคำหญ้าแดงไปอุทยานแห่งชาติ หินช้างสี นะครับก็เลี้ยวขวาเนี่ยข้างหน้าเรานี่
เอา แม่
เอาหน่อย เลี้ยวซ้ายก็ไปอุทยานแห่งชาติน้ำพอง สามแยกสี่แยกหน่อยนะครับ ก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับห้ามเลี้ยวขวา ตื่นกัน หลวงชนบทก็ยังสองศูนย์หกสามเก่า เลยหนองผือดอนกอกว่า เลยหนองผือบ้านหนองผือมากคือบ้านดอนกอกข้างหน้าเฮา นะครับแล่นไปอุทยานแห่งชาติน้ำพองก็แล่นเลาะ สันภูข้างภูข้างเขื่อนไปหั่นล่ะนะครับ ก็ฮอด โตอำเภออุบลรัตน์ โตอำเภออุบลรัตน์ บ่มีหลงนะครับมีเส้นเดียว เส้นเดียวเท่านี้ ขี่ลงไปก็ไปพ้อน้ำขี่ขึ้นไปภูไปบ่ได้ แล่นนำถนนอย่างเดียว
บ่บ่ได้ มันบ่มีเวลามาเทื่อ
บ่มีบ่มี น้ำท่วมตายไปแล้วพี่น้อง
บ่ คนบ่มากันก็บ่มากัน
เขื่อนเริ่มขึ้นแล้วเด้อเห็นแค่แค่พังๆแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีวิวทิวทัศน์ดีพี่น้องเบิ่งเอา แล่นเลาะเขื่อน แล่นเลาะริมเขื่อน ข้างหนึ่งเป็นภูเขาข้างหนึ่งเป็นแม่น้ำ หนึ่งเป็นน้ำเขื่อน โอ้น้ำขึ้นหลายตัวนี้
น้ำบกก็ได้ปลาน้ำตกก็ได้ปลา ปลาเนี่ยก็คือ
เอากำลังเข้าเขตอุทยานแห่งชาติน้ำพองพี่น้อง น้ำขึ้นมอดตีนถนนแล้วเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องกันซ้ำนี่ละนะครับ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับ